กราบสวัสดียามเช้าคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับช่วงนี้อย่าลืมนะครับ ไปเช็คสิทธิ์ม.33 เรารักกันสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 เพื่อทำการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็จะได้ไปทบทวนสิทธิ์หรือหลายคนมีปัญหา ผมหาคำตอบมาให้แล้วนะครับสำหรับคนที่ บอกว่าตรวจสอบสิทธิ์แล้วบอกว่าข้อมูลไม่ถูกต้องไม่พบข้อมูลของท่าน ส่วนใหญ่นะครับเป็นการกรอกข้อมูลที่ผิดนะครับ ถ้าท่านกรอกข้อมูลผิดเนี่ยไปลงทะเบียนใหม่เลยนะฮะ หมายถึงว่าถ้ามันแจ้งกลับมาว่าข้อมูลไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับไม่พบข้อมูลของท่าน ให้ท่านไป ลงทะเบียนใหม่เลยนะครับหรือไม่ก็เดินทางไปที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านของท่าน คือหลายคนมีปัญหาว่าลงชื่อไปแล้วเนี่ยนะครับทำไมไปตรวจสอบแล้วไม่พบข้อมูลนะครับ ไม่พบข้อมูลเพราะฉะนั้นเนี่ย ไปลงทะเบียนใหม่ได้เลยนะครับ ชาวบ้านที่ไปออกันที่กระทรวงแรงงานสำนักงานประกันสังคมจังหวัดต่างๆเนี่ย พูดเป็นเสียงเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมครับว่าไอตอนหักเงินเข้าประกันสังคมเนี่ยหักอัตโนมัตินะ หักอัตโนมัติแต่พอตอนที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับจะขอความช่วยเหลือจากประกันสังคมหรือว่าม.33 เรารักกันเนี่ยกลายเป็นว่าต้องมาลงทะเบียน ต้องมามีปัญหา ต้องมามีขั้นตอนซับซ้อนไปหมด จนหลายคนเนี่ยนะครับเขียนชื่อตนเองไม่ถูกเขียนนามสกุลผิด แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนก็กรอกผิด พอกรอกผิดไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ตรวจไม่พบข้อมูลนะฮะ ตรวจไม่พบข้อมูลอันนี้ก็แจ้งข่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบก่อนนะครับ ข่าวที่2วันนี้ตอนเช้าก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีที่สมัครใจวันนี้ฉีดแล้วนะครับ วันนี้จะฉีดของจริงแล้วนะครับวัคซีนโควิดของแอสตราเซเนกาหลังจากเลื่อน มาจากสัปดาห์ที่แล้วเพราะมี6ประเทศในฝั่งทวีปยุโรปเขาบอกว่าแอสตราเซเนกาอาจจะมีผลกระทบ ต่อการอุดตันลิ่มเลือด โดยล่าสุดเพจไทยคู่ฟ้าบอกว่าจากการตรวจสอบโดย WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลก และองค์การยาของสหภาพยุโรปยืนยันนะครับว่า แอสตราเซเนกาไม่ได้มีผลต่อลิ่มเลือดอุดตันเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรี จะฉีดวันนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีก็จะฉีดวันนี้ เอาให้ชัดนะครับนายกรัฐมนตรีส่วนคนที่มีอายุเยอะๆแล้วก็มีโรคประจำตัวก็จะไม่ฉีดนะครับ อย่างพลเอกประวิตรแบบเนี้ย พลเอกประวิตรและรัฐมนตรีที่อายุเยอะๆไม่ฉีด เพราะว่าพลเอกประวิตรเคยแบไตออกมาแล้วเคยเปิดใจกับนักข่าวออกมาแล้วนะครับว่าถ้าฉีดแล้วช็อกตายขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงคือคำพูดนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นคำพูด ไร้สาระนะ แต่จริงๆเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความหวาดกลัว ความหวั่นวิตกที่เกิดขึ้นในความคิดของพลเอกประวิตรได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้แม้จะยืนยัน confirm แล้วเนี่ยนะครับพลเอกประวิตรก็ไม่ฉีดนะครับโดยไม่ต้องไปอ้างเรื่องของธุระอะไรใดๆทั้งสิ้นก็คือหนึ่งไม่กล้านะก็คือไม่กล้าเพราะว่าอายุเยอะแล้วก็มีโรคประจำตัวเพราะนั้นเนี่ยถ้าเอามาตรฐานจากรัฐมนตรีที่บอกว่ามีอายุเยอะและมีโรคประจำตัวก็หมายความว่า หลังจากนี้คนที่มีอายุเยอะๆคนที่มีโรคประจำตัวก็ฉีดไม่ได้นะสิ เห็นไหมครับมันก็เป็นมาตรฐานที่ถูกตั้งขึ้นมาโดยรัฐมนตรีนะ ส่วนคุณหมอจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเชื่อว่าคุณหมอเองก็ น้ำท่วมปาก คุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือจริงๆอ่ะทุกอย่างมันต้องฟังหมอ แต่ถ้าพลเอกประวิตรหรือรัฐมนตรีที่มีอายุเยอะและมีโรคประจำตัวไม่ยอมฉีด ก็เท่ากับว่าก็รู้เกินหมอ แล้วก็เป็นการสร้างบรรทัดฐานว่างั้นผู้สูงอายุในบ้านเราก็จะไม่ได้ฉีดเลยนะฮะ หมายความว่าผู้สูงอายุในบ้านเราก็จะไม่ได้ฉีดเลย แต่พลเอกประยุทธ์วันนี้ยืนยันว่าเขาจะฉีดแน่นอนนะฮะ ยืนยันว่าจะฉีดแน่นอน เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ นี่คือ เรื่องของการฉีดวัคซีน อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือสถานการณ์ที่ประเทศเมียนมานะฮะประเทศเมียนมา โดยเฉพาะที่กรุงย่างกุ้ง หลังจากกองทัพได้ประกาศกฎอัยการศึกเต็มรูปแบบ ก็เกิดการต่อสู้ต้องใช้คำว่าต่อสู้และเป็นสงคราม กลางเมืองอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าประชาชนชาวเมียนมา ที่ไม่ยอมก้มหัวต่อการยึดอำนาจ แล้วก็ไม่ยอมเป็นฝ่ายที่ถูกสังหารรายวันแต่เพียงฝ่ายเดียว เพราะตัวเลขของผู้เสียชีวิตณขณะนี้ ไม่ยืนยันอย่างเป็นทางการคาดว่าน่าจะทะลุ100ไปแล้วนะครับเพราะว่า มีการรายงานเป็นหย่อมเป็นหญ้าเป็นสถานการณ์ตามจุดต่างๆเนี่ยนะครับ มีผู้เสียชีวิตปรากฏจากภาพปรากฏในคลิปเนี่ยชัดเจนนะครับ วันนี้ประชาชนชาวเมียนมานะครับลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วนะครับแล้วก็เกิดการวางเพลิง เผาโรงงานแล้วก็สถานที่สำคัญต่างๆ ในกรุงย่างกุ้ง แต่ยังไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นฝีมือของฝ่ายไหนเพราะในสภาพของการสู้รบในสภาพของสงคราม มันจะมั่วนะครับและก็อาจจะมีการก่อเหตุเพื่อโยนความผิดให้กับอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับแต่สถานการณ์ของประเทศเมียนมาณขณะนี้จบไม่สวยแล้วนะครับ จบไม่สวยแล้วนะครับจะกลายเป็น สงคราม ในลักษณะกองโจร จะเป็นสงครามในลักษณะการซุ่มโจมตี ระหว่างประชาชนและทหาร ยาวยาวแน่นอนนะครับไฟจุดติดแล้วนะฮะไฟสงครามจุดติดแล้ว ในหลายพื้นที่ของเมียนมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องจับตาดูว่าจะมีผลกระทบมาถึงประเทศไทยของเราขนาดไหน ในส่วนของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ก็ยังไม่ได้มีมาตรการ หรือว่าแนวโน้มนะครับที่จะลงหรือว่าเข้าไปแทรกแซงสถานการณ์ในเมียนมานะครับเพราะฉะนั้นณขณะนี้ในเมียนมาก็สู้รบปรบมือกันเป็นสงครามกลางเมืองอย่างแท้จริงนะฮะ อันนี้อัปเดตข่าวให้ได้รับทราบกันแล้วก็เป็นสถานการณ์ยืดเยื้อแน่นอน ต่อให้จะมี UN หรือกองกำลังจากต่างชาติเข้าไปแทรกแซงนะครับ ยืดเยื้อแน่นอน นะคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นจากคลิปจากภาพและมันคือการสู้รบประชาชนเนี่ยเวลาสู้รบเนี่ยนะฮะ ในลักษณะการสู้รบในเมืองเนี่ยในเมืองแบบนี้จะเป็นการต่อสู้แบบกองโจรนะ ต่อสู้แบบซุ่มโจมตีนะครับ ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่ เหนื่อยแน่นอนครับสำหรับการยึดอำนาจโดยกองทัพพม่าในครั้งนี้ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จโดยง่ายแน่นอนนะครับ นะสถานการณ์ยืดเยื้อยาวนานไฟเมื่อมันจุดขึ้นแล้วเนี่ยมันดับไม่ง่ายนะครับ นะอันนี้ประเทศไทยของเราก็ต้องเตรียมตัวไว้ด้วยหากว่าเกิดการอพยพการหนีเข้ามาของประชาชนชาวพม่า นะครับ ส่วนโควิดผมแจ้งให้ทราบนะครับที่ตลาดบางแคเมื่อวานนี้6ตลาดนะครับ6ตลาดเนี่ย พบผู้ติดเชื้อแล้ว224คนจากการตรวจทั้งหมดเนี่ย 4,900 กว่าคน ปัดเป็นตัวเลข 5,000 นะครับ 5,000 เนี่ยเจอ224เนี่ยคิดเป็น 4% นะฮะคิดเป็น 4% ตอนนี้รอลุ้นอีก 1,000 กว่าคนว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหนสรุปก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับน่าเป็นห่วงนะแต่ไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับสมุทรสาครเมื่อปลายปีเพราะสมุทรสาครเนี่ยตัวเลขวิ่งอยู่ที่ 40-50% 2 คนจะติด1คนนะฮะแต่ที่ตลาดบางแคเนี่ย100 คนจะติด4คน100 คนจะติด4คน ทางสบคบอกว่าที่ตลาดบางแคมันคล้ายกับกรณีของตลาดพรพัฒน์ที่จังหวัดปทุมธานีก็คือเป็นคลัสเตอร์กลุ่มหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาเท่านั้นถามว่าน่าเป็นห่วงไหมก็น่าเป็นห่วงแต่ถามว่าหนักเท่ากับสมุทรสาครไหมคำตอบก็คือไม่ใช่ และสบคมั่นใจว่าจะสามารถควบคุมได้นะครับคือถ้ามองโลกด้วยความเข้าใจนะครับคุณผู้ชมครับโควิดไม่มีทางหมดไปแล้วนะครับจากโลกใบนี้กับประเทศไทยด้วย ไม่มีทางหมดไปละครับมันจะอยู่หลักสิบหลักร้อยมันก็จะอยู่กันไปแบบนี้ มันก็จะเหมือนโรค โรค อื่นๆนะครับมันไม่มีทางหมดไปแล้วนะครับนะมันจะอยู่กับพวกเราไปตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับเป็นความจริงการที่จะคิดว่าเอ้ยมันจะเหลือศูนย์เนี่ยไม่มีทางนะครับไม่มีทางเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น มีข่าวว่าเอ้ยเพิ่มมาตรงนี้10 20 100 200คน นะครับซึ่งมันก็จะคู่ขนานไปกับการฉีดวัคซีน นะฉีดวัคซีนอันนี้คือ เรื่องของโควิดนะฮะ224คน6ตลาดที่ บางแคตอนนี้มีรถชีวนิรภัยรถพระราชทานนะครับ ไปจอดเอาไว้แล้วสำหรับพี่น้องประชาชนถ้าอยากตรวจโควิดนะครับ รถเนี่ยจะเปิดให้รับบัตรคิวได้ตั้งแต่เวลา 7:30 น.แล้วก็เริ่มฉีดสักประมาณ 9 โมงเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่คิดว่าตัวเองไปที่ตลาดในพื้นที่ดังกล่าว แล้วกลัวว่าจะติดโควิดนะครับก็สามารถขอไปทำการสวอป นะครับฟรีได้นะครับเพื่อตรวจหาโควิดต่อไปนะคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็ข่าวเรื่องของโควิดนะฮะ อัปเดตให้ได้รับทราบเดี๋ยววันพฤหัสนะครับเงินของเราชนะก็เข้าอีกงวดหนึ่งแล้วก็วันศุกร์ นะว่า2วันนี้ก็จะพักหน่อยก็คือวันอังคารกับวันพุธจันทร์หน้าจะมีเงินเรารักกันเข้ามานะครับงวดแรก 1,000 บาท นะฮะ นะฮะ อ่ะโอเคผมมาเจอคุณผู้ชมสั้นๆนะครับเพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารหากว่ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปนะครับช่วงนี้ก็ แยกย้ายกันก่อนนะครับไปทำงานทำการกันได้ 8 โมงเช้าของวันอังคารนะครับ สวัสดีครับ